สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปนี้กับผมจุนพลานขอแนะนำพระนี้
องค์
ซึ่งเป็นพระเนื้อดินเผาเป็นพระกุที่มีอายุเก่าแก่เป็นพระหายากอีกเนื้อพิมพ์ทรงหนึ่งนี่คือพระเนื้อดินเผาที่เป็นพระที่มีเนื้อดินละเอียดและมีผิวพรรณวรรณะที่เป็นพระกุทางสายเหนือ
ไม่
ว่าจะเป็นจังหวัดลำพูนหรือกำแพงเพชรก็ตามนะครับจะออกเนื้อโซนเนื้อละเอียดและ มีผิวพรรณวรรณะของเนื้อดินที่เป็นเอกลักษณ์อย่างเช่นเนื้อสีพิกุลหรือจะมีเนื้อสีดำแดงอย่างเช่นพระรอดพระกุสกุลลำพูนอื่นๆที่หลายคนหลายท่านได้ผ่านตาและพบเห็นมาบ้างแล้วก็ตามจะมีเนื้อหาแบบพระองค์นี้แทบทั้งสิ้นคือเนื้อหาวรรณะของพระกุเนื้อดินเผา ที่มีความเก่าแก่ มีอายุไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยปีถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีอย่างเช่นพระเนื้อดินเผาองค์นี้มีเนื้อหายุบแยกย่น ของความเก่าของเนื้อดินที่ในกุมาหลายร้อยปีอย่างเช่นพระองค์นี้ซึ่งเป็นพระพิมพ์ปางมารวิชัยเช่นเดียวกับพระผงสุพรรณ และพระกุเนื้อดินเผาวัดบ่อสวกจังหวัดน่านและก็ทั้งสองกุนี้อายุอยู่ประมาณราวๆหกร้อยถึงเจ็ดร้อยปีแต่ว่าพระกุสกุลลำพูนล้วนแล้วแต่มีอายุพันกว่าปีขึ้นไปเนื้อหาความเก่าอย่างเช่นพระองค์นี้ที่ทุกท่านได้ดูและได้ชมกันในคลิปนี้นะครับ นี่คือพระที่มีอายุเก่าแก่พันกว่าปีเช่นเจ้าของเดิมของพระองค์นี้ที่ได้แบ่งปันให้แล้วบอกว่าองค์นี้หายากกว่าพระรอดลำพูนทีเดียวนะครับตามคำบอกคำเล่าของเขา เขาและบอกกับผมว่านี่คือพระพิมพ์ทรงพระฤาษีที่บรรจุพร้อมกับพระรอดและมีไม่เกินสิบองค์ชี้ให้ดูว่านี่คือพระฤาษีสวมหมวกน่าจะเป็นพระฤาษีนารอดที่เป็นประธานในการปลุกเสกในคราวนั้นทุกท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกับพระองค์นี้ที่เป็นพระเนื้อดินเผาเก่าแก่เป็นยุคสมัย
ที่ใกล้เคียงกับพระผงสุพรรณและกุวัดบ่อสวกของจังหวัดน่าน
พระพิมพ์ปางมารวิชัยและใต้ฐานพระฐานเหลี่ยมคล้ายๆฐานดอกบัวและเมื่อเรามาดูลักษณะด้านข้างจะมีความโค้งงอ ซึ่งเกิดจากความเก่าแก่และยุบย่นของพระที่อยู่ใต้กุมานานหลายร้อยปีการแห้งหดตัวของเนื้อดินเผานะครับ นี่คือด้านหลังที่มีเนื้อหาที่เป็น เนื้อละเอียดแทบจะไม่เห็นเม็ดมวลสารที่ฝังอยู่ในเนื้อพระเนื้อดินเผาเช่นนี้เช่นเดียวกับพระกุสกุลลำพูนแทบทั้งสิ้นและท่านไหนที่รู้ว่าพระองค์นี้เป็นพระกุสกุลอะไร ก็แสดงความคิดเห็นของท่านมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางและประโยชน์แก่ที่ผู้สนใจในพระกรุดินเผาที่หลายๆคนหลายๆท่านยังอาจไม่รู้จักกัน เพราะเป็นของดีที่ล้ำค่าและหายากขึ้นในปัจจุบันนี้ นี่คือพระเนื้อดินเผาพระกรุเก่าแก่ที่เป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมใช้พกติดตัวประจำอาราธนาทุกวัน พระกรุเนื้อดินเผาองค์อื่นๆใช้ติดตัวไปไหนมาไหนทุกวันนะครับ นี่คือพระกรุเนื้อดินเผาที่หายากมีน้อยในปัจจุบันนี้